ไก่ติ๊ก ไก่ติ๊ก เขาเรียกไก่ติ๊ก จะตามคน เนี่ย จะตามตั้งแต่เล็กเลย ไม่ตามแม่นะ ตามคน เนี่ย บ้านยายเรียกไก่ติ๊ก เนี่ย เอาไปให้แม่ แม่เอาอยู่นะ แม่ไก่เอาอยู่ แต่ลูกไก่ไม่เอาแม่ ลูกไก่จะวิ่งหนีแม่ เขาเรียกไก่ติ๊ก บ้านยายเอิ้นไก่ติ๊กจ้ะ เนี่ย เลี้ยงจนเพิ่นใหญ่ เพิ่นใหญ่เพิ่นก็ยังอยู่กับคนแบบนี้แหละจ้ะนี่ ไก่ติ๊กจ้ะ เอาไปให้แม่เพิ่นอะ แม่เพิ่นเอาอยู่ได แต่ลูกเพิ่นบ่เอาแม่ เนี่ย ยายก็เลยจับมาบ้าน เอามาบ้าน มันก็ติดยาย เนี่ย บ้านยายเอิ้นไก่ติ๊กจ้ะ ไก่ติ๊ก กินข้าวเป็นแล้วจ้ะ บ้านยายเอิ้นไก่ติ๊ก ติ๊ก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  ติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊ก ติ๊ก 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 ไก่ติ๊กจ้ะ ไก่ติ๊ก ติ๊กติ๊ก ติ๊ก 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 เลี้ยงสวยงามจ้ะ จ้ะ เนี่ย เพิ่นจิกเป็นล่ะจ้ะ เพิ่นกินข้าวเป็นล่ะจ้ะ นี่ เพิ่นกำลังหัดจิกกับข้าว จิกข้าว จิกเหยื่อ ไก่ติ๊ก ติ๊ก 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 ไปไสก็เอาไปนำจ้ะ ติ๊ก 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 บ้านยายเอิ้นไก่ติ๊ก ติ๊ก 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 เพิ่นบ่เอาแม่ ไม่เอาแม่ไก่ แต่แม่ไก่ก็เอาลูกไก่อยู่นะ แต่ลูกไก่ไม่เอาแม่ไก่ ลูกไก่มาเอาคน มาเอายายเป็นแม่ ติ๊ก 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 ไก่ติ๊กจ้ะ ไก่ติ๊ก ไก่ติ๊ก ไก่ติ๊กจ้ะ ไก่ติ๊ก
บ้านยายเอิ้นไก่ติ๊กจ้า เบิ่งๆ ไปคล้ายๆ ลูกไก่ป่าเนาะ สีลูกไก่ป่าแบบนี้เลยจ้ะ หรือสิเป็นลูกไก่ป่าก็บ่จักนะ เพราะว่ายายเลี้ยงไว้พากระท่อมเนาะ เลี้ยงไว้ข้างติดป่าน่ะ บ้านยาย กระท่อมยายนั่นอยู่ข้างๆ ป่า ทำเลป่าธรรมชาติเนาะ มันมีไก่ป่าฮ้องตัวผู้น่ะ เนี่ย ยายว่าคล้ายไก่ป่า คล้ายลูกไก่ป่า แต่แม่เพิ่นเป็นไก่บ้านจ้ะ ติดคนน่ะ บ้านยายเอิ้นไก่ติ๊ก ยายเคยเห็นเขาเลี้ยงอยู่นะ เลี้ยงจนใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเลยล่ะ เนี่ย ที่อยู่กับคน จนว่าเพิ่นหมดอายุเลยอะ จนว่าเพิ่นละเนาะ เพิ่นสละร่าง พูดถึงอะ จนว่าเพิ่น ไก่ติ๊กจ้ะ บ้านยายเอิ้นไก่ติ๊ก อะ ติ๊กติ๊กติ๊ก เพิ่นบ่ติดแม่ เพิ่นติดคนเนาะ เลี้ยงสวยงามจ้ะ เลี้ยงไว้เป็นหมู่คุยกัน คุยกับฮู้ภาษาได้ นอนก็นอนพร้อมกันกับยายนี่แหละ แค่นี้แหละ ไก่ติ๊ก